อาจารย์สมเกียรติบอกกับผมว่า ถ้าถึงที่สุดก็พร้อมที่จะลาออก จากสสคนเต็มตัว เพราะฉะนั้น ใน5แกนสังคมใหม่ สร้างการเมืองใหม่ ปฏิรูปทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ ให้สังคมดีขึ้น เมื่อถึงเป้าแห่งชัยชนะแล้วเราจึงจะลงครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้หัวเด็ดตีขาดยังไงก็ไม่ลงครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับ ราชดำเนิน เห็นไหมครับเราตั้งมหาวิทยาลัยไม่นานเมื่อกี้คุณเก่งมาบริจาคตั้ง500,000 บาทนะครับไม่หาอะไร ต้องตรงว่าเราต้องเอาผู้ร้ายสองคนนี้ติดคุกก่อนนี่พี่น้อง เห็นหรือเปล่าเนี่ย เพราะฝีมือของ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชดำเนินใช่ไหมสามารถที่จะเอาคนที่บอกว่าผมเป็นคนดีฉันเสียสละเพื่อประเทศชาติแต่วันนี้พิสูจน์แล้วโดยคำพิพากษาโดยการกระทำของเขาเองแต่เราเพียงแต่ติดตามไม่ให้มีภารกิจของเรา มาดูนะครับสรุปคร่าวๆจะบอกว่าส่วนใหญ่ดีแต่เร็วนิดเดียว ใช่ไหม ต้องบอกว่านิดเดียวก็ได้อาจจะเร็วมากกว่าที่ทำให้คนอื่นเข้าใจก็ได้รัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศนั้นต้องทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ปันกันแล้วนะครับแค่6 เดือนแรกกำไรก็เป็นแสนล้าน นี่คือเขาทำให้เราเดือดร้อนเห็นชัดๆและของขึ้นแล้วมันก็ไม่มันหนีภาษีที่หนี อีกไม่กี่วันนี้อัยการสูงสุดก็
อันนี้ 30ครับ
ส่งเรื่อง
เลือกได้เลยครับ
เพื่อให้ศาลสั่งยึดทรัพย์อีก
เลือกได้เลย 30 บาทครับ
76,000 ล้านบาทครับหลังเลือกตั้ง พรรคพลังประชาชนที่เป็นพรรคถูกเชิดก็ยอมรับกติการัฐธรรมนูญ ก็เลยลงเลือกตั้ง และก็ได้เป็นรัฐบาลคุณทักษิณก็กลับมาวันที่แล้ว พอกลับมาถึงพี่น้องกันไหมครับวันที่ 11 สิงหาก็หนีแล้วนะประกาศกลับเลยนี้แต่ต้องรู้เห็นว่าคนที่อยู่ที่บ้านหรือนั่งอยู่ที่หน้าจอแล้วขึ้นมาถึงบริจาค500,000ใหม่ๆทั้งนั้นแบงค์พันให้เฉยเลยเหมือนกับเศษกระดาษต้องบูชานะคุณงามความดีที่ใครเห็นเขาทำแล้วก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนดี รู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนดีไม่ใช่ว่า มาคุยว่าเป็นคนดีแต่เอาประโยชน์ใส่ตัวใส่ครอบครัวนะครับแล้วก็หนีไปต่างประเทศจ้างสื่อมวลชนไปจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์ของฝรั่งไปมาด่าประเทศไทยอีกครับแล้วมันเร็วขนาดไหนอะพี่น้อง ผมไม่เลว สมบูรณ์แบบถึงแม้ไม่ดีสมบูรณ์แบบก็ไม่เลวอย่าง เพราะเรื่องการบ่นไปชิมไปตอนนี้แหละครับบอกว่าอะไรบ่นไปพิมพ์ไปเนี่ยก็เป็นนายกโดนปลดด้วยเลย
ในโอกาสขอบพระคุณ